สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้พัดจะทำ EP ที่ สามสิบ นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สดเมื่อวันศุกร์นะคะเพื่อนๆ พอดีพัดเพิ่งจะตัดต่อเสร็จนะคะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ จะได้ทันคลิปวิดีโอของพัดเป็นภาษาอังกฤษทุกวิดีโอเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ก่อนมากดติดตาม แล้วก็ขอให้ทุกท่านเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะ ภาษาอังกฤษง่ายๆจากไลฟ์สดนะคะ ไปฟังกันค่ะ
EP ที่ สามสิบ ค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งนะคะ What's your favorite color? What's your favorite color? What's your favorite color? นะคะ แปลว่าคุณชื่นชอบสีอะไรค่ะ ต่อไปนะคะ คำถามข้อที่สองนะคะ What's color your clothes you like to wear tomorrow? What's color your clothes you like to wear tomorrow นะคะ คำอ่านนะคะ What's color your clothes you like to wear tomorrow นะคะ แปลว่าพรุ่งนี้คุณอยากใส่เสื้อสีอะไรค่ะ คำถามข้อที่สามนะคะ ชวนคุณฝอคุยได้เลยนะคะ ในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นการวิดีโอคอลหรือการส่งเป็นข้อความแชทก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือค่ะ คำถามข้อที่สาม What's your plan for weekend? What's your plan for weekend นะคะ What's your plan for weekend? คุณมีแผนอะไรในวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ คำถามข้อต่อไปค่ะ Do you like to wear bikini? Do you like to wear bikini นะคะ คุณชอบใส่ชุดบิกินี่ไหมนะคะ คำถามนี้เอาไว้ถามชวนฝอผู้หญิงก็ถามได้นะคะ คำถามนี้นะคะ ถ้าสาวๆมีเพื่อนเป็นคุณฝอผู้หญิงสามารถถามแบบนี้ได้หรือถามเพื่อนสาวของเราก็ได้นะคะ ฝึกภาษาอังกฤษด้วยกันกับเพื่อนสาวของเรา คุณชอบใส่ชุดบิกินี่ไหมนะคะ คำถามต่อไปนะคะ What do you think my dress นะคะ What do you think my dress ใช่ไหมคะ คำถามนี้ เราฝึกคุยกับเพื่อนสาวเราได้เช่นกันค่ะ เพื่อนของเราเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ หรือแฟนของเราก็ได้ หลังจากเราลองชุดแล้วนะคะ เราสามารถถามแบบนี้ได้ What do you think my dress? What do you think my dress นะคะ คุณคิดยังไงกับชุดเดรสของฉันเนาะ ถามเพื่อนสาวเราหรือถามแฟนเราได้ค่ะ ประโยคนี้เนาะ คำถามคำต่อไปนะคะ How many do you have นะคะ How many do you have ค่ะ เป็นคำถามต่อเนื่องจากชุดเดรสใช่ไหมคะ ก็คือคุณมีชุดเดรสกี่ชุดค่ะ คุณมีชุดเดรสกี่ชุดนั่นเองนะคะ คำถามนี้ถามได้ค่ะ ถ้าสาวๆท่านใดชอบนะคะ ชอบใส่ชุดเดรสเหมือนพัดนะคะ ถามได้ค่ะ อันนี้เป็นคำพูดนะคะ ก่อนวางสายคุณฝอนะคะ หรือ Take care of yourself Take care of yourself นะคะ ดูแลตัวเองดีๆนะ คำนี้สามารถพูดก่อนวางสายก็ได้นะคะ หรือแชทกันไปนานๆแล้ว อาจจะเป็นช่วงค่ำใกล้เลิกงาน สามารถพูดคำนี้ได้นะคะ Take care of yourself นะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ I worry about you I worry about you I worry about you แปลว่าฉันเป็นห่วงคุณนะคะ พูดให้กำลังใจคุณฝอได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าคุณฝอไม่สบายเหมือนจะเป็นไข้เป็นหวัดไอเจ็บคอใช่ไหมคะ แล้วก็คำต่อไปนะคะ บอกกับคุณฝอให้พักผ่อนเยอะๆนั่นเองนะคะ You can rest more ค่ะ You can rest more นะคะ บอกกับคุณฝอว่าพักผ่อนเยอะๆนะคะ เพราะว่าเป็นห่วงนั่นเองเนาะคำนี้ก็พูดได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเรารู้สึกว่าคุณฝอไม่สบายนะคะ ให้ใช้คำนี้ get well soon get well soon หายเร็วๆนะคะ ภาษาอังกฤษไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะ ค่อยๆฝึกทุกๆวันเนาะคำต่อไปนะคะ I am behind you การพูดให้กำลังใจคุณฝอนั่นเองนะคะ I am behind you I am behind you แปลว่าฉันอยู่ข้างหลังคุณนะคะ หรือความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือฉันอยู่ข้างๆคุณนี่แหละไม่ต้องห่วงนะคะคำต่อไปนะคะ keep going keep going นะคะคำนี้แปลว่าสู้ๆนะคะ เอาไว้เชียร์นะคะ กรณีนี้พัดใช้บ่อยกับเวลาแฟนพาเด็กๆไปเตะบอลนะคะ หรือเวลาแฟนทำงานเหนื่อยๆนะคะ ก็จะบอกกับแฟนว่า keep going keep going สู้ๆนะคะ ต่อไปเรามาฝึกฟังกันนะคะเพื่อนๆ มาฝึกกันฟังกันนะคะ จะได้เก่งภาษาค่ะ ฝึกฟังจากเจ้าของฉบับเลยนะคะเพื่อนๆไปค่ะ
Are you ready? I have three questions to ask you. Is there raining?
No, it's not raining today.
Next, number two. Is there sun? Is there sunny?
No, it's cl- cloudy today.
Mm-hmm. And the last one. Is there snow?
No, it's not snow in Norway now.
<laughs> Thank you.
เราฝึกฟังไปแล้วนะคะเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรบ้างคะ ฟังออกไหมคะ ฟังเข้าใจไหมคะ สาวๆบางท่านนะคะ ฟังสำเนียงพัดออกนะคะ เพราะพัดจะพูดออกเออภาษาไทยนิดนึงเนาะ ภาษาอังกฤษออกสาวไทยพูดใช่ไหมคะส่วนส่วนตัวแฟนนั้นเป็นฝอจากนอร์เวย์นะคะ เพื่อนๆเฉลยค่ะพัดถามแฟนว่า is there raining is there raining นะคะ ที่นั่นฝนตกไหมค่ะ แฟนได้ตอบว่า no it's not raining no it's not raining today ค่ะ ไม่ฝนไม่ตกนะคะวันนี้แฟนตอบเนาะ ต่อไปพัดถามแฟนนะคะก็คือ พัดถามว่า is there sunny is there sunny ใช่ไหมคะ ที่นั่นแดดจ้าไหมคะ แฟนตอบว่า no it's not no it's cloudy today no it's cloudy today ไม่ มันมีเมฆมากนั่นเองนะคะ ฝึกฟังทุกวันนะคะ ฝึกภาษาอังกฤษทุกวันเนาะจะได้เก่ง คำถามต่อมาพัดถามแฟนว่า is there snow is there snow ที่นั่นฝนตก เอ่อ ที่นั่นหิมะตกไหมคะ ที่นั่นหิมะตกไหมคะ เป็นคำถามง่ายๆนะคะ คำถามขึ้นต้นด้วย is นะคะ คำตอบก็คือ yes หรือ no นั่นเองนะคะ แฟนพัดได้ตอบว่า no it's not snow in Norway now no it's not snow in Norway now ค่ะ ไม่ มันไม่มีหิมะในนอร์เวย์ตอนนี้นั่นเองนะคะเพื่อนๆ there นะคะคำว่า there แปลว่าที่นั่นเนาะ there นะคะ แปลว่าที่นั่นค่ะ ภาษาอังกฤษไม่ยากนะคะเพื่อนๆ วันนี้สั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สดเมื่อวันอาทิตย์ค่ะ เอามาแบ่งปันใน YouTube นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะคะเพื่อนๆ
เป็นยังไงบ้างคะภาษาอังกฤษวันนี้ง่ายๆใช่ไหมคะ ฝึกทุกวันนะคะจะได้เก่งสาวๆท่านใดที่จะได้ออกเดทแล้วขอให้ประสบความสำเร็จกับการเดทนะคะ ขอให้เจอเนื้อคู่แล้วก็ขอให้เจอคุณฝอที่จริงใจรักเดียวใจเดียวนะคะเพื่อนๆเป็นคุณฝอสายเปย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ